แน่นอน นี่คือคำบรรยาย YouTube ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำ โดยประมาณ สี่พันห้าร้อย ตัวอักษร เกี่ยวกับ Toyota FJ Cruiser สองพันยี่สิบหก ฉบับภาษาไทย ไม่มีหัวข้อไม่มีลิงก์ Toyota FJ Cruiser สองพันยี่สิบหก กลับมาอีกครั้ง ในฐานะตำนานรถออฟโรดที่คนรักความท้าทายต่างรอคอยการกลับมาครั้งนี้มาพร้อมกับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมของ FJ Cruiser เอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมทั้งเทคโนโลยี และสมรรถนะที่ยกระดับขึ้นในทุกด้านทำให้เป็นรถ SUV ที่ไม่เพียงแค่ขับขี่สนุกเท่านั้นแต่ยังตอบโจทย์การใช้งานจริงทั้งในเมืองและเส้นทางวิบาก ดีไซน์ภายนอกของ Toyota FJ Cruiser สองพันยี่สิบหก ยังคงความเท่แบบคลาสสิก ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าทรงกลมที่ผสมผสานเข้ากับกระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมอันโดดเด่น เส้นสายตะวัดถังที่แข็งแรง และลุคบึกบึนยังคงสะท้อนถึงจิตวิญญาณของรถออฟโรดยุคก่อนแต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้น ด้วยไฟเลดรอบคันล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และช่วงล่างที่ยกสูงมากกว่ารุ่นก่อนเพิ่มความสามารถในการลุยเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ ห้องโดยสารของ FJ Cruiser โฉมใหม่ ถูกออกแบบมาให้ทนทาน และใช้งานง่ายเหมาะกับการผจญภัย ในทุกสภาพภูมิประเทศวัสดุภายในเน้นความแข็งแรงทนต่อฝุ่น และโคลนเบาะนั่งกว้างขวางรองรับการเดินทางไกลอย่างสะดวกสบายยอเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto กล้องรอบคัน ระบบนำทาง และระบบเชื่อมต่อที่ทัน สมัยถูกติดตั้งมาอย่างครบครัน เพิ่มความสะดวก และปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ ในทุกสถานการณ์ ด้านขุมพลัง Toyota FJ Cruiser สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ความจุ สี่จุดศูนย์ ลิตร หรือเวอร์ชันไฮบริด ที่ใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กลงแต่มีแรงบิดสูงกว่าเดิมทั้งสองรุ่นถูกปรับแต่งให้มีอัตราเร่งที่ดีในขณะขับบนทางชัน หรือเส้นทางหรือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมเฟืองท้ายแบบ Limited Slip แอล เอส ดี ทำงานร่วมกับระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยการลงทางลาดชัน ทำให้สามารถควบคุมรถได้ดีแม้บนเส้นทางที่ลื่น หรือเต็มไปด้วยหินดินโคลน อีกหนึ่งจุดเด่นคือโครงสร้างแชสซีที่ได้รับการเสริมความแข็งแรงรองรับแรงกระแทก และแรงบิดได้ดีกว่าเดิม ช่วงล่างแบบอิสระ และการปรับจูนระบบการสะเทือนให้เหมาะกับการใช้งานแบบออฟโรด ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดขับเคลื่อนให้เลือกใช้งานหลายรูปแบบ เช่นโหมดทราย โหมดโคลน หรือโหมดหิน ซึ่งเหมาะกับลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่างกันในประเทศไทย ความปลอดภัยก็ถูกยกระดับเช่นกันด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและกล้องตรวจจับจุดอับสายตาเหล่านี้ทำให้ FJ Cruiser ไม่ใช่แค่รถสำหรับสายลุยแต่ยังเป็นรถสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการ ความอุ่นใจในทุกการเดินทาง การกลับมาของ Toyota FJ Cruiser สองพันยี่สิบหก ยังถือเป็นการผสานความคลาสสิกกับความทันสมัยไว้อย่างลงตัวรถคันนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อโชว์เท่านั้นแต่ถูกสร้างมาเพื่อให้ใช้งานจริงไม่ว่าจะเป็นนักผจญภัยที่ชอบเดินทางขึ้นเขาลงห้วยหรือคนเมืองที่อยากมีรถที่ดูเท่แข็งแรงและไม่เหมือนใครซึ่งการออกแบบของรุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์ทั้งสองกลุ่มได้เป็นอย่างดี ในประเทศไทยคาดว่าโตโยต้าจะนำเข้ามาจำหน่ายในจำนวนจำกัด โดยเน้นที่กลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการรถออฟโรดระดับพรีเมียม และผู้ที่ชื่นชอบในตัวตนของ FJ Cruiser ซึ่งมีฐานแฟนคลับเหนียวแน่นมาโดยตลอดราคาน่าจะอยู่ในระดับเดียวกับรถ SUV ขนาดกลางถึงใหญ่ เนื่องจากมีเทคโนโลยี